อัวในรู้นะขายหน้าโรงเรียนเนี่ยมันก็ต้องเป็นราคานักเรียนอ่างป้ายที่มันเขียนว่าไง
โปรโมชั่น
ถูกต้องแล้วมันเป็นช่วงโปรโมชั่น
โปรโมชั่นราคานักเรียน
ถูกต้อง
เฮ้ยดีเลยสิเฮ้ยงั้นผมเอาอะไร5กล่อง
เฮ้ยแล้วไหนบอกไม่มีตังค์ไงทำไมซื้อเยอะขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ยนี่พลอยราคานักเรียนนะมันก็กล่องอะไม่เกินอะ20อะก็คือรวมๆกันละ5กล่องมันก็ไม่ถึง100
เออว่ะเฮียงั้นหนูเอาด้วย5กล่องเลย
หนูเอาด้วยเฮีย
ได้เลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮียหนูเอาชูชีกล่องหนึ่งค่ะ
เอาแบบไหนมี4แบบเลย
เอาแบบนี้ค่ะ
เลือกไม่กินเหรอ
หนูเอาด้วยค่ะเอากล่องหนึ่งค่ะ
โอเคพอดีอัวไม่รับเงินสดกันดิเป็นเบอร์โทรพร้อมเพย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมเอาเบอร์โทรมา
เงินสดก็ได้ค่ะ
เงินสดเหรอโอเคของเรือ
เงินสดดีกว่า
ไว้มาอุดหนุนใหม่ค่ะ
มาบ่อยๆนะ มีแรงทำงานขึ้นเยอะเลยเจอคงแบบเนี้ยกระชุ่มกระชวย
วันนี้วันศุกร์อ่ะเราไปหาอะไรกินกันต่อดีปะ
เออจริงวันศุกร์ทั้งทีไปหาอะไรกินกันไหม
ไปที่ไหนอะ
สยามไหมฉันอยากไปดูผู้ชายด้วย
เออฉันอยากไปมานานแล้วไอ้มีสยามเปิดใหม่อะสยามเพลงอะ
สยามเพลง
ซื้อช้อปปิ้ง
นั่นมาสำเพ็งไงบ้าเออเฮ้ยแต่ว่ามันไกลนะสยามนะแล้วฉันไม่ค่อยมีเงินด้วยช่วงนี้
เอ้าทำไมอะเอาตังค์ไปซ้อมดนตรีหมดเหรอหรือว่า
เดือนชนเดือนอยู่ตอนนี้
อ๋อเอางี้งั้นเดี๋ยวหาอะไรกินแถวนี้แล้วกันนะเราจะได้แบบประหยัดด้วยนะอุ้ย
เฮ้ยนี่ร้านอะไรอ่ะเฮ้ย
ซูชิ
เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนี่ไง
ใช่ใช่
แต่ก่อนไม่มีนะนี่เพิ่งมามีนะเนี่ย
แต่ก่อนมันจะเป็นขายน้ำขายอะไรแต่วันนี้มันเป็นร้านซูชิไปดูไหม
เออ
ไปดูสิไปดู
เฮ้ยหน้าคนขายคุ้นๆเยตี
อุตส่าห์ทำหน้าแปลกก็จำกันได้ด้วยเหรอวะ
โอ้โห
วันหลังเฮียทำหน้าปกติดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะธรรมดาเฮียหน้าแปลกอยู่แล้ว
หรือดิพูดใจเหี้ยมากเลย
เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ๆเฮียมาขายตรงเนี้ย
เอ้าก็ช่วงกลางวันมันก็ขายในแข่งทิ้งใช่ไหมล่ะตอนเย็นมันว่างเว้ยก็เลยทำอะไรมาขายหน้าโรงเรียนซะหน่อยดีกว่า
เอาแล้วนี่ทำอะไรขายอะคะเฮีย
ปลาลิบ
ปลาลิบปลาลิบคล้ายๆปลาหลดปะ
ใช่ตัวมันจะสั้นๆหน่อยไม่ใช่ดิปลาลิบอะ
น้ำจืดน้ำเค็ม
เป็นน้ำเค็มไอ้เวนไม่ใช่หมายถึงว่าปลาลิบอะ
อ๋อปลาดิบ
โอ้แต่พวกปลาดิบนี่มันแพงกันสิพวกผมจะซื้อไหวเหรอ
อัวในรู้นะขายหน้าโรงเรียนเนี่ยมันก็ต้องเป็นราคานักเรียนอ่างป้ายที่มันเขียนว่าไง
โปรโมชั่น
ถูกต้องแล้วมันเป็นช่วงโปรโมชั่น
โปรโมชั่นราคานักเรียน
ถูกต้อง
เฮ้ยดีเลยสิเฮ้ยงั้นผมเอาอะไร5กล่อง
เฮ้ยแล้วไหนบอกไม่มีตังค์ไงทำไมซื้อเยอะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยนี่พลอยราคานักเรียนนะมันก็กล่องอะไม่เกินอะ20อะก็คือรวมๆกันละ5กล่องมันก็ไม่ถึง100
เออว่ะเฮียงั้นหนูเอาด้วย5กล่องเลย
หนูเอาด้วยเฮีย
ได้เลยเอาเป็นว่าชิมกล่องไหมล่ะ
เอายังไงเฮียคือจะต้องกินก่อนค่อย
ก็กินกล่องชิมไปกินไปก่อนจะกินตรงนี้ก็ได้กินไปกล่องแล้วเดี๋ยวค่อยสแกนจ่ายทีเดียว
อ๋อได้
นี่ก็ดีนะ
เอาเลยแจกเลย
กินได้เลย
โอ้ยอิ่มไว้เฮีย อร่อยเลยอร่อยเลยเนี่ยทำดีมากสดมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
บอกแล้วว่างหลังมากินใหม่นะ
ได้
ใช่เฮีย
ดีมากเลยเฮียแล้วมาขายที่นั่งเรียนแล้วราคานักเรียนแบบเนี้ยโหขายดีแน่นอนเฮีย
ใช่เฮีย โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วกินเคลียร์กันเสร็จแล้วใช่ไหมสรุปเท่าไหร่ทั้งหมด
1,995 บาท
คิดผิดปะเนี่ย
หยอกหรือเปล่าคะ
ไม่หยอกสิก็ราคานี้จริง
ๆทานโทษค่ะกล่องเท่าไหร่คะ
399
399
399ต่อกล่องนึงเนี่ยนะ
เอาก็ใช่ไง
นี่มันราคานักเรียนยังไงเนี่ย
นักเรียนนานาชาติไงนักเรียนนานาชาติไง
โอ้โห บ้าหรือเปล่าเฮียราคานักเรียนนานาชาติแล้วไม่ไปขายหน้าโรงเรียนนานาชาติอ่ะ
ก็อัวไปขายมาแล้วแต่มันขายไม่ได้ไงอัวก็เลยมาขายตรงนี้ดีกว่ามันจะมีพวกเรากันด้วยรู้จักกันอยู่แล้ว เชื่อไหมมาขายตรงนี้นะคงมากินแล้วอ่ะไม่เคยกลับมากินอีกเลยอ่ะอัวว่านะตรงเนี้ยทำเลไม่ดีอ่ะเดี๋ยวว่าจะย้ายทำเลใหม่แล้ว
ไม่ได้ผิดที่ทำเลหรอก
เอาแล้วผิดที่ใครอ่ะ
ผิดที่มึงไอ้เฮีย
ผิดที่อัวได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหขายราคาแพงขนาดนี้ไปขายที่ไหนก็ขายไม่ได้หรอกแล้วไม่บอกก่อนให้กูแดกก่อนด้วย
I have no money
อุ้ยพูดภาษาอังกฤษทำไมอ่ะ
ก็อยากเป็นเด็กนานาชาติอ่ะมึง
เผื่อเขาจะลดให้เหรอ
ใช่เผื่อเขาจะลดให้ลดให้ได้ไหมเฮีย
2,000แล้วกัน
โอ้โหทำไมมันเพิ่มอ่ะเฮีย
เอ้ายืนคุยกันเนี่ย5 นาทีเงินอังกฤษมันครึ่งนะเว้ย ค่าเงินมันครึ่งแล้ว
มึงกลับไปว่าลาวสิ
ก็อยากกันบอกอะไรอ่ะ
ชอบคงทุกเหล่ามาลี่นี่
ปอนเพิ่มปอนเพิ่ม มีแถมมีแถมมีแถม
นี่แถมให้เอ้ยโอเค
ทำไมขมอ่ะ
เป็นชิ้นตัวอย่างหัวฉีดแอลกอฮอล์ไว้ลืมไป
ตายไหมเนี่ยเฮียยังไม่ได้ทำนมเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า